คลิปนี้พาเพื่อนๆไปปิดแมตช์หนองน้ำบ้านป่าบงงามบนอำเภอแม่จันเกือบเอาตัวไม่รอดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเพื่อนๆผมพาเพื่อนๆไปปิดแมตช์นะครับหมายหนองน้ำบ้านป่าบงงามบนอำเภอแม่จันนะครับวันนี้ก็เปิดเป็นวันสุดท้ายนะครับเดินทางตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับวันนี้ผมมีเวลาว่างประมาณครึ่งวันนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าหมายปิดแมตช์วันนี้นะครับจะยังพอมีตัวให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับหมายนี้ตกสนุกมากๆนะครับผมพาเพื่อนๆมาหลายครั้งมากๆนะก็วันนี้เขาเปิดเป็นวันสุดท้ายเดี๋ยวเราไปลุ้นกันหน้างานนะครับว่ายังจะพอมีตัวหรือเปล่านะครับกับหนองน้ำบ้านป่าบงงามบนนะครับเดินทางมาถึงที่หมายนะครับก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับก็จุดที่ผมนั่งนะครับในวันแรกนะครับก็ว่างพอดีนะวันนี้มองหมายจะไปนั่งจุดเดิมนะครับที่ผมเคยได้ปลาเยอะๆนะครับในวันแรกนะครับไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เหนือเมฆฟิชชิ่งพาเพื่อนๆมาปิดแมตช์นะครับ หมายธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้เปิดเป็นวันสุดท้ายนะครับ กับหมายบ้านป่าบงงามบนอำเภอแม่จันนะครับนะ ก็วันนี้มีเวลาว่างครึ่งวันนะครับ ก็ออกจากบ้านมาตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ มาถึงที่หมายเซตอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับนะก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับ วันนี้ผมเล่นเป็นระยะ อ่า สี่จุดห้า กับ ห้าจุดสี่ นะ สี่จุดห้า ก็เล่นเป็นไม้ตายหนักนะครับ สองตะขอนะ น้ำค่อนข้างลึกนะ ก็เล่นเป็นไม้ตายหนักนะ ส่วน ห้าจุดสี่ ผมจะลองเป็นงานลอยนะ อีกทีหนึ่งนะครับ อีกวันหนึ่งนะ ก็ลอยอยู่ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับนะ ก็ใช้เป็นทุ่นตัวยาวนะครับนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะใช้เป็นลอยเหยื่อหนักเหยื่อเบานะ เซตเป็นเซตเดียวเลยนะ ก็ ชั่งทุ่นกับตะกั่วไว้ที่ body ทุ่นนะครับนะ ด้านบนตรงนี้ ก็ตะขอใช้เบอร์ ศูนย์จุดสาม นะ ก็ชิมหน้า สามสิบ เซนนะ ผสมเหยื่อเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ก็ตัวนี้เป็นเหยื่อผงนะ เหยื่อหลักในการอ่อยนะ ไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะ ผสมชิปแล้วก็หัวเชื้อเร่งกินนะครับนะ ก็ชิปเกี่ยวมีสองตัวนะครับนะ ชิปเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆนะ กับขนมปังแต้มติ่งด้วยเขียวเหนือเมฆนะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงกว่าแล้วนะ ไม่รู้ว่า ปิดแมตช์นะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะแต่ก็ อยากมานะเพราะว่าหมายนี้ผมทำคลิปไว้ค่อนข้างจะหลายคลิปนะก็ยังสนุกอยู่นะครับนะ มาลุยกันเลยครับ งานพื้นงานลอยนะครับวันนี้ลองดูแต่อากาศไม่ค่อยเป็นใจนะครับกับงานลอยนะเพราะว่าวันนี้ลม ค่อนข้างแรงนะลมค่อนข้างแรง แต่เรามีงานพื้นให้ลุ้นอยู่นะครับนะ มาดูกันว่าวันนี้จะเจอ นวลจันทร์ไซส์โตๆหรือเปล่านะ ไปลุยกันเลยครับเพื่อนๆนะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ลุยกันเลย ส่วนงานลอยนะครับผมจะลอง อ ต้องอ่อยหน่อยนะงานลอยต้องอ่อยหน่อยนะครับนะ อ่อยให้ปลาขึ้นลอยนะ ก็เหมือนเดิมครับ จิ๊กเกี่ยวสำเร็จรูปเหนือเมฆสลับกับขนมปังนะงานลอยนะ ลองดู ไม่รู้ว่าวันนี้งานลอยจะทำงานหรือเปล่านะสาย safe ขาดไม่ได้นะเพื่อนๆนะงาน หมายธรรมชาตินะ อันตรายครับเพราะว่าหมายนี้ค่อนข้างจะกว้างนะ เราหายไปไหนเส้นหนึ่ง สาย safe นี่ขาดไม่ได้ อย่าลืมเด็ดขาดนะเพื่อนๆนะกับหมายธรรมชาติ อันตรายนะครับอันตราย คันเบ็ดเราอาจจะลงไปอยู่ในน้ำได้ เลยนะ ลองดู จะเป็นอย่างไรจะเป็นเรื่องหรือเปล่ากับหมายปิดแมตช์นะครับ วันนี้ก็มีนักกีฬามาปิดแมตช์หมายนี้อยู่หลายท่านอยู่นะครับนะ ก็ประมาณ เกือบเกือบสิบอยู่นะครับเกือบเกือบสิบท่านอยู่นะ ลุ้นกันลุ้นกัน ครึ่งวันจะบันเทิงหรือเปล่านะครับ
สำหรับงานหมายธรรมชาตินะครับเพื่อนๆก็ต้องอ่อยหน่อยนะครับไม่อ่อยปลาก็ไม่เข้านะครับระยะ ห้าจุดสี่ ผมตกในลักษณะ งานลอยนะครับแต่วันนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะลมค่อนข้างแรงนะครับนะก็มีอาการอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ตัวนะครับส่วนงานพื้นตอนนี้ปลายังไม่เข้านะครับก็ต้องอ่อยไปเรื่อยๆนะครับก็มาวันนี้นะครับมีเวลาว่างครึ่งวันนะครับผลงานจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆ
มาแล้วงานลอย ลอยมาแล้ว ตะเพียนตะเพียน สวยงามตะเพียนเล่นตะเพียนดีกว่า เออ งานลอยมาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกนะ รอมา น่าจะเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะแต้มแรก วันนี้นี่ฝืดอยู่ แต่ก็โอเค ตะเพียนครับตะเพียนสวยงามตามท้องเรื่อง เก็บหมดครับเก็บหมด เอาหมานสักตัวกัน หมานหมานหมาน
หลังจากอ่อยเหยื่อมาประมาณชั่วโมงนะครับงานลอยก็ได้แต้มแรกมาแล้วนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับส่วนงานพื้นตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับเพื่อนๆนะยังไม่มีอาการปลาเข้านะครับก็มีอาการตอกอยู่นะครับแต่น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับเพราะว่าตอกแล้วไม่จมนะครับไม่จมสุดนะเพื่อนๆนะส่วนงานลอยนะครับก็มีอาการแล้วนะครับปลาเข้านะตอนนี้ก็เป็น
เพียนเว้ย
ปลาตะเพียนนะครับแต้มสองนะเพื่อนๆนะก็ใสสวยอยู่นะครับตะเพียนหมายนี้นะอ่าแต้มสองมาแล้วนะครับกับงานลอยนะครับส่วนงานพื้นเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ
โอ้ได้ทอดได้กัน งานลอยครับงานลอยครับตะเพียน ของอร่อยของอร่อย นี่ลอยก็เป็นตะเพียนเว้ย ท่าอยู่ อืมงานพื้นปลานิลมาแล้ว ปลานิลมาแล้ว มาแล้วครับงานพื้นนะปลานิล
สำหรับงานพื้นนะครับก็อ่อยมาชั่วโมงกว่าๆนะก็ได้แต้มแรกมาแล้วนะครับเป็นปลานิลนะครับเล็กใหญ่นับหนึ่งนะเพื่อนๆนะเก็บหมดครับเพื่อนๆ
อ่อยตั้งนานกว่าจะเข้า
หลังจากที่ปลาเข้าแล้วนะครับก็วัดเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับงานพื้นนะ
นินเบ้ย ว้าย
ก็เป็นฝูงปลานิลนะครับตัวเล็กนะถล่มนะครับ
นิน
ก็วัดเรื่อยๆนะครับมีอาการพอได้มันนะครับเพื่อนๆ
เกี่ยวข้างเกี่ยวข้าง
มาอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับนะก็มาแบบไม่ขาดสายเลยนะสำหรับงานพื้นนะครับพออ่าให้ได้หายอยากนะครับกับการตกปลานะครับเล็กใหญ่เราเก็บหมดนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนะ
โอ้อีกแล้วพื้นโอ้ยปลานิลครับ งานพื้นงานลอยครับมันละครับ งานพื้นงานลอยครับ นั่ง ปลานิล ปลานิล
ปะกลมก็บ่ะ เฮ้ยปะกลมว่า โอ้โหปะกลม เออคือกาปะกลมเข้านี่ ปะกลมมนว่า ไอ้ยา ตัวนี้แหละครับที่ตามหาโอ้โห เกือบไม่ได้กิน เกือบหลุด นี่ครับเพื่อนๆนะ ปลากระบอกนะครับหรือว่าปลากลมนะปลาสร้อยควายนะครับนะหลายชื่อนะ สร้อยควายครับสร้อยควาย สร้อยควายสร้อยควาย อู้ยสร้อยควายกินลอยว่ะเพื่อนว่ะ
มาอีกแล้วเพื่อนๆนะงูตัวเดิมนะ โอ้ยน่ากลัวเนี่ยออกจากนี่มานะงูตัวเดิมเนี่ยแหละครับจากแมตช์ก่อนก่อนนะ <laughs> สะดุ้งหมดเลย
ยี่สกมาแล้วบ่ะ ยี่สกโอ้หลุด ถ้ายี่สกเข้าเนี่ยมันเข้าเป็นมูนะบ่ะ
พาเพื่อนๆมาดูนะครับนะ ผลงานวันนี้นะครับปิดแมตช์นะครับหนองบ้านป่าบงงามบนนะครับนะ ก็เป็นปลาสร้อยควายนะครับตัวใหญ่นะปลานิลนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับงานพื้นงานลอยนะครับวันนี้นะปิดแมตช์โดยสมบูรณ์นะครับนะหนองบ้านป่าบงงามบน ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็ว่าจะถอนสมอแล้วนะครับวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเปิดมาติดต่อกันเดือนนึงนะครับปลาน่าจะน้อยตัวลงนะวันนี้ผมก็จะได้เป็น ปลาสร้อยควายนะ ปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลนะเพื่อนนะมาดูผลงานนะ ก็วันนี้มาตอนเที่ยงนะครับเพื่อจะมาปิดแมตช์นี้นะ ก็ พอรอดตัวอยู่นะครับนะก็ประมาณสิบกว่าแต้มนะเป็นปลาเล็กหมดเลยนะเพื่อนนะก็วันนี้ ได้ทั้งงานพื้นนะครับแล้วก็งานลอยนะงานพื้นก็จะเป็นปลานิลนะส่วนงานลอยก็จะเป็นตะเพียนนะครับกับปลาสร้อยนะ ก็ หมายนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับนะปิดแมตช์ ก็ไม่สวยหรูเท่าไหร่นะครับกับการปิดแมตช์นะแต่ก็พอรอดตัวนะครับหมายธรรมชาตินะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ที่ได้แน่ๆก็คือได้มาเสพบรรยากาศนะครับหมายธรรมชาตินะก็หมายนี้ปิดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะผมจะมีหมาย หนองป่าอ้อนะครับนะแถวมหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะเดี๋ยวไปรอลุ้นกันหมายนั้นก็แล้วกันนะครับหมายนั้นเนี่ยปิดมาอยู่ประมาณหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนนะสิบเก้าเดือนนะดูน่าจะมีตัวให้ได้ลุ้นนะครับไซส์ใหญ่ๆนะเดี๋ยวไปลุ้นกันหมายนั้นนะครับกับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้วันนี้สินค้าของทางช่องก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับนะผมตกตั้งแต่เที่ยงนะจนถึงห้าโมงเย็นนะก็ได้อยู่สิบกว่าแต้มนะครับพอรอดตัวนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้านะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับสินค้าพร้อมวางจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นตัวทุ่นแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาไว้เพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับกับหมายบ้านป่าบงงามบนอำเภอแม่จันปิดแมตช์แบบสมบูรณ์นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ